กราบเรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวจิราพรรังพงศ์และนางสาวณัฐารักษาสุวรรณ นางสาวภูพิงพิมพ์โพกลาง นางสาวปณิตาฤทธิ์กลาง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง สถานศึกษาต้องปรับเปลี่ยนแบบใดเพื่อสอดคล้องกับแผนการศึกษามากที่สุด
มาตรฐานการศึกษาของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลกระทบจากกระแสโลกาภิวัตน์ทำให้เกิดการสื่อสารไร้พรมแดน หรือเป็นยุคของข่าวสาร ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การศึกษา และวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ส่งผลให้บุคคลที่มีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ทันยุคทันสมัย ให้ส่งผลถึงการศึกษาของประเทศไทย นำโดยสำนักงานเลขาธิการ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ดำเนินการจัดการตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ค่ะ สำหรับจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อให้สถานศึกษาทุกแห่งใช้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาผู้เรียนไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ของการศึกษา โดยมีพัฒนาผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีลักษณะสามด้าน ได้แก่ หนึ่ง ผู้เรียนรู้ สอง ผู้สร้างสรรค์วัฒนธรรม สาม พลเมืองเข้มแข็งค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางของการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาของชาติ หัวใจของการจัดการศึกษานั้นต้องตระหนักถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังพระราชบัญญัติการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นแนวทางการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงมีบางประเด็นที่สามารถจัดแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาได้เหมือนกันในทุกช่วงวัย แต่บางประเด็นก็ต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินการจัดการศึกษาให้เหมาะสมตามช่วงวัยดังนี้ค่ะ
แนวทางการจัดการการศึกษาสำหรับทุกช่วงวัย เป็นการปรับเปลี่ยนแนวทางการจัดการศึกษาของผู้เกี่ยวข้อง หรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายในภาพรวม ได้แก่ หนึ่ง ผู้บริหารหรือผู้นำ นับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะนำการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ โดยผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันการศึกษาต้องปรับเปลี่ยนแผนการจัดการศึกษา โดยให้สอดคล้องกับนโยบายทางการศึกษาของชาติ เนื่องจากด้านการบริหารของผู้บริหารแล้วภาวะผู้นำของผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ภาวะผู้นำของผู้บริหารโรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ซึ่งหมายถึงสถานศึกษาที่สามารถบริหารการศึกษาอย่างมีมาตรฐานทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน งานวิชาการ งานธุรการ ปกครองและบริการ ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน อันจะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนและโรงเรียนอื่น ๆ ระดับมัธยมศึกษา ในเขตภาคเหนือ ตอนบนพบว่าผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันการศึกษา ควรมีภาวะผู้นำในเรื่อง หนึ่ง มีอุดมการณ์และเป็นแบบอย่างที่ดี สอง การนำการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันการศึกษาต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สาม การทำงานเป็นทีม เพราะผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันการศึกษาไม่สามารถทำงานเพียงผู้เดียวได้ สี่ การสร้างแรงบันดาลใจ ห้า การมีวิสัยทัศน์ ผู้บริหารหรือผู้นำสถาบันการศึกษา ดังนั้นถ้าผู้บริหารและผู้นำสถาบันการศึกษา ปฏิบัติงานด้านบริหารการศึกษาให้สอดคล้องกับผลลัพธ์อันพึงประสงค์ของมาตรฐานแห่งชาติแล้วนะคะ จะมีผู้นำในการชักจูงโน้มน้าวให้ทีมงานขับเคลื่อนสู่เป้าหมายด้วยกัน ย่อมส่งผลให้การจัดการการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานแห่งชาติ ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกประเด็นหนึ่งสำหรับผู้บริหารและผู้นำสถาบันการศึกษานะคะ คือการเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ปฏิบัติขึ้นขึ้นสู่ระดับผู้บริหารแทนผู้บริหารที่เกษียณ เพื่อให้การดำเนินงานการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครูหรือผู้สอนมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานของชาติ ครูต้องปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้จากผู้สั่งการถ่ายทอดให้เป็นผู้ให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวก ทำตัวเหมือนพี่เลี้ยงและโค้ช เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเด็กเป็นศูนย์กลาง เน้นคำถามและปัญหาเพื่อสร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ ครูต้องมีความรู้อย่างกว้างขวาง โดยการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สาม หลักสูตรการเรียนการสอน เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการจัดการศึกษา เพราะเป็นการขยายแนวคิดในการจัดการศึกษาหรือปรัชญาการศึกษาไปสู่การปฏิบัติ นอกจากนี้ระบบการประเมินก็ควรให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับหลักสูตร โดยเฉพาะข้อสอบที่ใช้วัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ควรเป็นข้อสอบอัตนัยหรือเป็นสถานการณ์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นในลักษณะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหา สื่อ และเทคโนโลยีการสอนก็เป็นบทบาทสำคัญ เพราะปัจจุบันเป็นยุคดิจิตัล การที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม มีความฉลาดดิจิตัล การจัดการศึกษาก็ต้องปรับเปลี่ยน จะใช้สื่อการสอนแบบเก่าที่ให้ผู้เรียนอ่านจากหนังสือตำราคงไม่เพียงพอ ต้องมีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้ทันสมัย โดยนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอนเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สร้างนวัตกรรมสื่อการสอนได้แก่ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน มัลติมีเดีย การประชุมทางไกล ชุดการสอนอีบุ๊ก เพื่อส่งเสริมให้การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพค่ะ
กระบวนการนำแนวทางการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาชาติลงสู่การปฏิบัติ เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทาง ควรดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สร้างความเข้าใจระหว่างกลุ่มต่างๆ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัดสู่การปฏิบัติ สอง จัดระบบโครงสร้างกระบวนการทำงาน จัดตั้งคณะทำงานที่รับผิดชอบโดยตรง และมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบ สาม สร้างแนวทางการกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ให้นำแนวทางการจัดการศึกษาสู่เป้าหมาย สี่ สร้างระบบการสื่อสารที่หลากหลาย ให้รับรู้ทิศทางองค์กร ทั้งวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ จุดเน้นการดำเนินงาน ห้า ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล หก สร้างกลไกการขับเคลื่อนและตรวจสอบสู่สาธารณะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การนำแนวทางการจัดการการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาชาติ ลงสู่การปฏิบัติให้เกิดผลปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลถึงการปฏิบัติให้ประสบความสำเร็จได้แก่ หนึ่ง สถาบันการศึกษาทุกระดับ กำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาผู้เรียนให้ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติความต้องการความจำเป็นของสังคม ชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน และประเทศ สอง การนำมาตรฐานของชาติสู่การปฏิบัติ ก็จะเน้นการจัดการโดยใช้ฐานสมรรถนะเชิงรุกที่เน้นให้ผู้เรียนได้คิดปฏิบัติ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์จริง สาม การเรียนรู้จากเทคโนโลยี โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในลักษณะการผสมผสาน สี่ ผู้นำองค์กรให้ความสำคัญในการใช้แนวทางการจัดการศึกษาสู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษาชาติ ห้า บุคลากรทุกคนทั้งองค์กรสร้างวัฒนธรรมองค์กรและกระบวนการทำงานและกิจกรรมให้เหมาะสมกับสภาพบริบทดำเนินงาน หก การกำกับติดตามและประเมินผล การทบทวนมาตรฐานการศึกษาของชาติให้เหมาะสมหลังจากใช้ไประยะหนึ่ง บทสรุป ประเทศไทยมีการดำเนินการพัฒนาการศึกษามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน แต่การพัฒนาที่ผ่านมาก็เป็นไปค่อนข้างช้า ไม่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม โลก และยังไม่ประสบผลประกอบกับกระแสโลกาภิวัตน์ ทำให้เกิดการสื่อสารไร้พรมแดน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การศึกษา และวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลให้บุคคลต้องมีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ทันกับยุคและสมัยวงการศึกษาของประเทศไทย
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณค่ะ